เมืงองอออรเกาะกอตแลนด์กันนะคะเรามาดูกล้องหลังกันค่ะโอ้หตอนนี้เราจะอยู่ในเกาะนะคะในเกาะกอตแลนด์ของสนวะีเดน,อ,อ,อ,นอ,อันนี้จะเป็น สมัยเมื่อ800ปีที่ผ่านมานะคะมี่สงครามที่นี่เนาะฟัอด่แตดอนนคอี้จอดจมหกไปแดงนะคะขอบคุณนะคะที่บคุามากคชะขอบคุณทุกการรับชมเลยไม่รู้มันจะชัดแค่ไหนนะคะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตนะคะบางทีก็ไม่พร้อมใช้ เสียงภาคนะคะก็จะเป็นภาษาสวีเดนนะคะอันนี้คือกำแพงเมืองเราขอบคุณนะคะสำหรับการเล่นสะดวกที่จะเปิดสตรีมเนาะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ Söderport Här är en av de tre huvudingångarna till Visby innerstad. De andra är Norderport och Österport. Port. Rakt ligger Adelsgatan, som är en del av gågatan Strövet. อันนี้จะเข้าไปใน,ปน,นเมื่องโบราณกันแล้วนะคะมีผู้คนเราจะใช้เวลาประมาณ25นาทีนะคะที่ที่นั่งนั่งรถรถไฟชมรอบเมือรงนะคะดีสุคือคมคึกคักที่ิีตัว Under 1100-1200-talen var Ysby ärvd den mest framstående staden i konstitutionen. Närmare 200 stenbyggnader fanns i den här byn. <laughs> ขอบคุณ4ล้านดวงตานะคะชัดไหมคภาพ,พชัดไหมบอกกันได้นะคะแชทมาบอกญาดาได้ว่าภาพชัดไหมหรือว่ามันมันมวขอบคุณ21ล้านดวงนสมคที่พรุตแล้วตีสอีกทสิฟิ ก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะไปกับรถไฟขอบคุณดอกตาสวัรค์ อากาศดีมากนะคะวันนี้มีท้องฟ้าสวยนะคะเป็นสีฟ้าสวยมากเลยตอนเช้ามีฝนนะคะ ัดีค่ะคุณลินขอบคุณนะคะค่ะ,คะขอบคุณมากค่ะได้มงกุดหมายเล่กหนึ่งเลยประเทศสวีเดนค่ะวันนี้ยาย,ยดามาเที่ยวนะคะช่วงนี้มีโอกาสได้มานั่งตอนนี้อยู่เกาะกอสแลนดนะคะมองลงไปก็จะเห็นมีต้นไม้บังเนาะตรงนั้นก็จะเป็นทะเลนะคะเป็นเป็นเกาะเราอยู่บนเกาะ อสแลนด์ทางใต้ของสวีเดนคอะขอบคุณ1ไร่นะคะคุณบุญเกณฑ์ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยายดาพามาเลาะไกลนะคะมาเลาะวันนี้อยู่สวีเดนนะคะอยู่ในเกาะทางใต้นะคะ บ้านเขาก็จะมีข uh> yeah um ี่จักรยานนะคะปลอดภัยมากนะคะที่นี่แล้วก็เวลาข้ามถนนอย่างเงี้ยนะคะทุคนข้างขับรถก็ต้องจอดนะคะจอดจอดที่คนข้ามก่อนอันนี้เป็นของเคเลนะครับฝั่งโน้นเป็น g o ง l a n d s f ö r น n i n ร e n o c น Kristinsfartygen อยู่ในที่สุดเรือที่อยู่เบุ้องหลังเราท่านจะไม่ทิ้งซุณคุณรีน ข้างๆก็จะเป็นประชาชนนะออกมาอาบแดดกันเนาะช่วงนี้ยังเป็นช่วงซัมเมอร์ที่นี่นะคะหลายๆคนยังหยุดงานอยู่อ่าตอนนี้เวลาน่าจะเป็นช่วงบ่ายโมงที่นี่นะคะ Kolinariska Gotland är numera ett varumärke. ฟังแมุณนาเอรวิสกกอุตแลนด์แนะนมมากัุทสุติาที่เข้ามาส่งกาลังใจเยี r ดาคุณบุญเกณฑ์คุณลีนรบกวนนะคะไปคอมเมนต์ไปเอ่อคลิสันด้วยนะคะเดี๋ยวยียดาตาตามไปเนาะคุณลีนทำทำช่องไ o มคะคุณบุญเกณฑนี่น่าจะทำเนาะเพราะว่าเราเจอกันที่บ้านเพื่อนบ่อยอยู่นะคะที่นีนะคะคนที่มาเที่ยวเมืองนี้ก็จะแต่งตัว

อันนั้นก็จะเป็นท่าเรือนะคะมีเรือเยอะแยะเลยนลั่งรถไฟเล็กๆนะครถรางบ้านเรานาะเหมือนรถรางบ้านเรา ไม่ทําช่องครับขาแวนโอ้ยขอบคุณมากค่ะอุดรประเทศไทยเวลา20อ๋อใช่ใช่ค่ะถ้าบ้านเราก็จะประมาณสองทุ่มแล้วเนาะยายดาเองก็ติดตามข่าวนะคะติดตามข่าวบ้านเราตลอดนะคะช่วงนี้ก็จะหลับจะนอนเนาะฟังข่าวขเขมรกัมพูชากับอยากลบกับประเทศเราเนาะได้ยินข่าวก็นะคะก็มันก็ไม่ใช่ข่าวดีนะคะอยากจะลบรอบสองว่างั้นนะคะตะกี้ยังฟังอ ของช่องช่องของอา,อาจารย์ไดวัดอยู่นะคะ ของลุงเลวัดอยู่เนาะท่านก็จะพูดให้ความรู้หลายๆอย่างนะคะที่เราที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้เนาะรุ้นน่คะรุ้นเราก็อยากให้มันสงบแหละไม่อยากให้มันเกิดสงครามใหญ่ไปกว่านี้เนาะตรงนั้นก็จะเป็นที่เล่นนะที่เมื่อวานเมื่อวานยายดาก็มาทําคลิปอยู่ที่นี่อยู่เนาะให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะนะารุเขากําลังเล่นกันก็จะไกลหน่อยนะคะตรงนั้น Landhöjningen är cirka 20 centimeter per hundra år. I början av 1200-talet var Almedalen den mest betydelsefulla hamnen i hela Sverige. Och det hyllade jag Kyrkor, munkar, gycklare, hantverkare och skrammel på gator och i Slamrande verkstäder, ringande kyrkor och olika språk om vartannat. อป็นต่ไ<า>ด้เลยเนะ่ยะแต่เราเห็นสดิเลพวกเราเจอแดดก็ก็หนาวนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่คนเมืองหนาวเนาะ,ะแต่คนบ้านเขาก็จะชอบมากถ้ามีแดดแบบนี้นะคะก็จะมานั่งอาบแดดเดินอาบแดดกันนะคะดูผู้คนเนาะโอ้ยทะเลนคะคะที่น้นเนี่ยเป็นทะเลหมดเลยฟ้าผานะคะเป็นทะเลลอรอบรอบเมืองนะคะ Rakt framför oss ligger Fiskarporten och strax bredvid Kruttornet. Kruttornet byggdes på 1100-talet och är äldre än det mindre. fick siffrorna man det คุณไทยโว้ยสวัสดีค่ะคุณไทยโว้ยขอบคุณนะคะถ้าทำช่องก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะที่ที่เอ่อค,คลิปสั้นนะคะเดี๋ยวยาดาตามไปเนาะคุณไทยโว้ย ยินดี้ตอนรับนะคะตอนนี้เราพาทัวร์รถไฟเล็กเนาะที่สวีเดนที่เมืองโบราณน,นะคะที่เกาะกอนแลนด์สวีเดนอันนี้คือกำแพงเมืองนะคะกำแพงเมืองสมัยสงครามเมืม่อ800ปีที่ผ่านมานะคะ ทางโน้นก็จะเป็นทะเลนะคะสวยมากเลยผู้คนก็จะนั่งอาบแดดไอ้สดาเหิอนฟ้าสวัสดีค่ะขอบคุณไอ้ขอบคุณหลายๆเดจะเดชขอบคุณน้องเหิอนฟ้านะคะ <laughs> น้องเหิอนฟ้านี่เราเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะผ้าผ้ามาหล่อเมืองเกาไอเพราะว่า วันเมื่อนี้ยังอย่ในเกาะค่ะนั่นงยู่ยังอยู่ในเกาะมือว่านมาถ่ายคลิปแต่เมื่อนี่เลยผ้ากันผ้ามันนัา่างมาันนั่งรถไปเนาะเบิ่งเบิ่งข้าเจ้าแขนอูนอนแมอ่อายเบิ่งได้อารมณ์คับ <c oughs> มีเปย์ยาวเลยมันมีอยู่แล้วเนาะแล้วข้าเจ้าผู้ใดยอยากมานอนก็นอนสิแม่อายไหมอเออเบิ่ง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 นกตกง่ายนึงไอ้นกทะเลฝั่งโน้นเป็นทะเล <c oughs> พี่จงสวัสดีคะ่ะพี่จงจ้า ยาดาพานั่งรถไฟเลาะค่ะวันนี้อืมนั่งรถไฟเลาะไปเรื<ๆ>่อยๆภาพชัดไหมคะพี่จงไอสะดาวภาพชัดไหมคะที่นี่บ่ายโมงนะคะตอนนี้อันนี้คือกําแพงเมืองโบราณน,นะคะตั้งแต่สมัยที่เขาสร้างกําแพงป้องกันระเบิดป้องกันปืนใหญ่เนาะตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะคะครั้งที่หนึ่งหรือน่าจะก่อนหน้านี้นะคะก่อนก่อนก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะแถวเนี้ อยู่ในเกาะกอตแลนด์นะคะประเทศสวีเดนทางใต้ของประเทศนะคะผู้คนก็จะมานั่งอาบแดดกันแบบเนี้ยพี่โจงก็จะมานั่งอาบแดดกันแบบนี้ค่ะสบายย่าดากบ่ค่อยได้รับได้นอนดอกพี่ไอซดาพี่โจงลุ้นค่ะลุ้นข่าวคอมเมนต์ผู้คนที่มาเที่ยวก็จะแก่ตัวกันโบราณโบราณแบบนี้ค่ะเหมือนแบบว่าเหมือนเราไปเที่ยวออยุธยานะคะ เมันเป็นการแต่งเมียได้สมัยโซเวียตถ้ามาเที่ยวที่นี่เนาะมันได้มาด้วยทะเลค่ะฝั่งนี้จะเป็นทะเลฝั่งนี้จะเป็นกำแพงอยู่ต่อโซนในกรุงกรุงโอกาสคือพร้อมให้ส่งสุดเช้าเล็กสุดกันให้ฟลูาร์ที่เก่ขอบคุณน่พี่โจ้วันดีครับทักทายจากไอซ์ดาวพี่จงพี่จงได้มงกุฎสามนะคะไอซ์ดาวได้มงกุฎหนึ่ง พี่จงบอกว่าพี่ขับรถอยู่นะจ๊ะขอมาขอไปด้วยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากพี่จงดึกแล้วไปไหนมาเนาะไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ค่ะพี่เนี่ยผู้คนก็จะมาพักผ่อนกันแบบนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเขาขามีอม <c oughs> ีมีดาบด้วยนะ,ะทะเลคะ่ะอเด่ะ ได้ไปวิสุธิสก์ี่รอน้องรัตชคุณน้องรัยายพามาเที่ยวค่ะยายพามานั่งรถไฟเล็กเที่ยวผู้คนก็จะแต่งกายแนวออกแนวโซเวียตนะคะสมัยก่อนนะส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวน้องรัตเป็นไงบ้างได้ยินข่าวบ้านนี้ปังมากใช่ไหมยายก็ได้เข้าไปดูคลิปคลิปสั้นเนาะแต่ยังไม่ทันได้ น้องรัดไลไลไลแล้วใช่ไหมช่องนี้ไลแล้วใช่ไหมได้ยินไล่เลยก็ไม่ได้เข้าไปอ่านน้องรัดเอ้ยบางทีมันไม่มีเน็ตค่ะเน็ตมันไม่เสถียรถ้าอยู่ที่พักนะคะแต่อยู่ในตัวเมืองก็ตรงนี้เรียกว่าตัวเมืองนะคะพี่จงบอกว่าน้องรัชยาภาเพิร์สวัสดีจ้าแจะบ้านนี้บ้านบ้านใหม่น้องรัดเนาะไอ้สะดาวไอ้ซะดาวยังอยู่ไหมบ้านใหม่น้องรัดรู้แล้วเนาะ โอ้เขามานั่งกันนะมานั่งพัก่อน,นกันนะดูสินั่งกันประมาณยี่สิบห้านาทีนะคะเวลาอ่าเวลาเวลาเวลาที่เราจะอยู่บนรถไฟเนาะก็คงจะสิ้นสุดกันเมื่อเมื่อสิ้นสุดรถไฟนะคะยายไม่ได้ไปหาน้องรัดเลยดวงตาน้อย หมายถึงของยายตอนนี้หรือว่าบ้านนองรัตจ้าหรือยังไงบ้านเก่าสบายและยายใช่อ๋อลงคลิปทิ้งเลยอ๋อใช่ไหมบ้านเก่าไม่ต้องไล์แล้วใช่ไหมคะไล่บ้านตอนนี้ตอนนี้กําลังขึ้นโมอีแดงนะคะขึ้นเหมือนขึ้นภูเขานะคะเป็นเป็นเป็นส่วนที่แบบว่ารถรถจะดันขึ้นไปนะคะอืม อันนี้จะเป็นประตูเข้าในเมืองชมเมืองโบราณนะคะเมื่อวานมาเที่ยวแล้วเนาะเมื่อวันยายดามาขับรถนี้แหละแต่วันนี้มานั่งรถไฟนะคะเมื่อวันไม่ได้นั่งรถไฟคนสองฝั่งเลยนั่งกันนะคะเพราะว่าที่นี่ยังเป็นซัมเมอร์บ้านเขาอยู่นะคะยังหยุดยังเป็นฮอลิเดย์ที่นี่นะคะเขาหยุดกันเป็นเดือนสองเดือนเนาะแข็งแรงมากเลย ไอ้แสดงรู้แล้วครับอ๋อรู้บ้านใหม่ใช่อาของเราเป็นยังไงบ้างอ้ายถึงไหนแล้วคะพัฒนาการด้านหัวใจถึงไหนแล้วส่งข่าวกันมั่งเด้อส่งข่าวนองส่งข่าวนงเนเด้อแสดงความยินดีล่วงหน้าเด้ออ้ เอาบดูน้อยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะูน้อยบวกมือบ๊ายบายน่ารักเลยอะ <sm ud ile noise> พ้นพ้นกำแพงเมืองแล้วนะคะอันนั้นจะเป็นเมืองโบราณแล้วก็มีสะพานไม้ต่อไปก็น่าจะเข้าน่าจะเข้าสู่อ่า สถานีรถไฟเนาะน่าจะใกล้ครบแล้วนะคะยี่สิบห้านาทีรัชยาเดี๋ยวเราจะไปงานมิสเดาใช่ใช่รอในเด้อรอน้องกลับด้วยนะเดี๋ยวก็กลับแล้วแหละใช่เราจะไปงานละละไอเขาจะจัดที่ไหนน้องรัชคุยกันหรือยังไอจะจัดที่ไหนอ่ะต้องเหมารถกันไปไหมเราเหมารถตู้จะฮู้กูโสังยอ ตรงนั้นเนี่ยเหมือนกองฟางบ้านโรเลยไอแสดงเห็นไหมนั่นน่ะเขาอัดอัดกองอัดฟางแห้งไว้เลี้ยง่เลี้ยงแกะ เลี้ยงัวเลี้ยงแกะมันข้เจ้านะคะที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนะคะอ่าเบิ้งเด็กหน่อยเด็กเล็กขึ้นไปเล่นทครงฟองเฟื่องคือบ้านนอกนี่ละตัดชุดยางน้องรัดมาสั้นไม่ยากเลยตัดชุดอะไม่ยากเลยตัดอาทิตย์เดียวก็เสร็จเนาะน้องรัดเนาะ รออยู่เด้อน,น้องๆรอกินดองอยู่เด้ออายเอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณลินนะคะที่มาคนแรกเลยขอบคุณคุณเกเดี๋ยวังโน้ตเราจะกำลังจะมาเที่ยวกันนี่ค่ะ สวัส,ญญาาสดีครับทุกท่านขอบคุณที่แสดงวขอบคุณพี่จงเฟมลีนะคะพี่ัจงเฟมลีขอบคุณมากจองตัวละจองที่พักละ <c oughs> ใช่ๆชองฟังใช่ไอ้คุณบ้านเฮานี่แหละ จองตั๋วจองที่พักจะไปสิงคโปร์ไปเมื่อไหร่น้องรัตไปเมื่อไหร่คะสิงคโปร์ไปเที่ยวให้สนุกนะสิงคโปร์ก็สวยมันจะมีอ่างอื่นยอโอเว่นเนาะอ่างใหญ่มากที่เขาเลี้ยงปลากันน่ะน้องรัตสวยมากแต่ยายมีโอกาสก่อนแต่ไม่น่าได้ไปสิงคโปร์ไม่น่าได้ไปอยากไปแถวแถว แถวนี้แหละแถวยุโรปนี่แหละแต่รอบนี้น่าจะยังไม่ทันได้ไปนะคะน่าจะเป็นรอบรอบหน้าเนาะถ้าได้มาอกีกรอบนี้มาแค่แค่ประเทศนี้ก่อน <c oughs> ประเทศนี้ก็ยังเที่ยวมีครบเลยพี่บุญเก์สวัสดีค่ะจากน้องรัฐนะคะบาวบ่าวหลงสวรรค์เบ่าวหลงสวรรค์เผ่ามังเนีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเคยมาหาย,ยาดาแล้ว ไล์รอบก่อนอ่ะไป่ฝากไปคอมเมนต์ด้วยนะคะบ่าวบ่าดงสวรค์ฝากไปคอมเมนต์ที่ช็อตด้วยนะคะไม่เห็นคอมเมนต์เลยตอนนี้ตอนนี้เป็นสีแยกไฟแดงนะคะรถไฟจอดรอไฟแดงอยู่เน้นเเบิคกระจาแต่งตัวแต่งตัวสมัยโบราณอ่ะคือก็คือบิกตาอยู่ข้างหลังคือคือบานเห่าทั่งดอยนะแม่เบิงบิง ข้าจเจ้ามาเตมเมืองโบลานดนะเบิงสาวซำน้อยคุณนันแล้วก็แกนตัวคือจังสมัยสมัยโบลานทั้งนี้แหละ25นาทีนะคะครบเวลาจบเราก็จะจบไลฟ์กันเนาะบ้าต แต่กี้พี่เป็นจอดฟังเพลงอยู่เดอ้อไปฟังเพลงอยู่แต่ไม่ได้ลงนะคะเพราะว่าไม่ว่างเนาะ ทั้งฟังเพลงไปด้วยทั้งชมการล่เร่นที่นี่ไปด้วยขอบคุณนะคะน้องบ่าวโตมาให้กำลังใจพี่ดาทุกไลเลยยายจ้าคุณยายจำเนียนสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ยายจำเนียนมากนะคะยาดาพามาเลาะพามาเลาะนะตอนนี้ยาดามาเที่ยวนะคะยังอยู่สวีเดนนะคะพี่ยายจำเนียนฝากบ้านพี่ยายจำเนียนด้วยนะ นะคะน้องรอดเป็นยังไงปจัจแจนเนาะพี่ยายจำเนียนไม่ไม่รู้เก็บเวลาใกล้ครบหรือยังคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาดาให้ให้ปจัจแจพี่ยายจำเนียนจะได้ไปหาเพื่อนได้เนาะจะได้ไปหาเ,ปเพื่อนได้นะฝั่งนน้นจะเป็นเข้ากลางเต็นกันนะคะข้างในวันนี้จะเป็นลา เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนที่นี่นะคะเป็นเกาะใหญ่นะคะที่นี่น่าจะ,น,าจะน่าจะหลายน่าจะเป็นน่าจะเป็นร้อยกิโลอยู่นะคะเกาะตรงนี้เกาะใหญ่มากแม่เจนน้องเจนสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องเจนมากมาส่งกัลลังใจพี่ดาแาม่เจนดีค่ะจากน้องเบาโตน่าจะรู้จักกันแล้วเนาะส่วนใหญ่นะคะพวกเรานี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะคะบางคนก็สะดวกที่จะมาท่องเที่ยวกันแบบกลางเต็นท์นะคะที่มองเห็นเป็นกำแพงเป็นเมือง,เป,เ,องเป็นเมืองที่สมัยก่อนเขาทำสงครามกันข้างในเนาะนั่นนะคะ แล้วก็จะเห็นราคาบ่วเดาซเมาแล้วคส่ง้คะทีนีายังนิยมเดินทางทด้วยจักรยานนะคะปอดภัยด้วยนะคะมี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 ถนนสำหรับจักรยานนะคะ พริงมือร a เ a n นอั t ดับหนึ s ทาสง o ด a นานีวิ n ะจำวนกย้ได้สอีเอ่งมนเนีะะ่เบอ่่อางนวก็ะ่้เเป็นางนะ้องโนะคะเมเซมเซลดีคับน่าจะเป็นน้องเจนเบ่าดงสวรรค์ฝากติดตามด้วยทุกคนนะทุกคนเดี๋ยวยายดาให้ประแจเบ่าสวรรค์นะคะจะได จะได้ไปหาเพื่อนๆได้และอย่าลืมเมนยาดาไม่แน่ใจว่ากดติดตามเบ่าสวรรค์ไว้หรือ,อยังไปไปคอมเมนต์ไวค้คลิปชั้นให้ยาดาหน่อยนะแต่จําได้ว่า,าคราวก่อนอ่ะเ่าสวรรค์ก็มาหายายาดาแต่ถ้ายังไม่ไปคอมเมนต์ไว้ยายาดาก็จะหาไม่เจอ ช่วงตอนนี้ยังบ่ายโมงอยู่นะที่นี่แต่บ้านเราอ่ะน่าจะเย็นแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณแม่น้องเจนทักทายจากยายจ๋า ยายจำเนียนนะฮะชาแนลเนาะพี่ยายจำเนียนก็มีคลิปเยอะนะคะส่วนมากก็จะอยู่บ้านเราเนาะเป็นคลิปการทำหน่อไม้ดองทำเกหน่อไม้ยทุ่งนาเนาะเป็นคลิปบ้านเรานะะก็ดูแล้วก็คิดถึงบ้านนะะคิดถึงบ้านนอกเราเลยเพราะสมัยก่อนเราก็อยู่บ้านนอกบ้านนอกเราเนาะพี่พี่สะเดาเนาะเบิ้งเบิ้ง เดิมมีผู้บราด้วยน้องรัดผู้บราผู้บราผู้โดยสารเป็นใจมากเลยไม่เยอะนะคะ <c oughs> หญ่ก็เลยถือโอกนนาสได้ไลน์เนาะถ้าคนเยอะๆเราก็ไม่กล้านะไม่กล้าเปิดกล้องไม่กล้าไลน์เกรงใจเขาด้วยเพราะว่าเราส่งไปไหนมันก็จะเจอเขาเจอคนนะคะอันนี้เขาก็มีห้างมีกาแฟ ฟตาบ้าบ้านเรานะไอเสดาวเล่าดงสวรรค์สบายดีทักทายจากไอเสดาวนะคะอยดาให้ประเจรแล้วนะอย่าดาให้พี่ยายจำเนียนกับเป่าดงสวรรค์ดงสวรรค์ไปแล้วนะคะไปตามเพื่อนได้บาตัว,ว่าพี่เดาไปเที่ยวหรอครับใช่ค่ะใช่ตอนนี้พี่มาเที่ยวยังอยู่ที่สวีเดนนะคะมาเที่ยวที่เมือง งหนาวถึงแล้วคะ่ะถึงแล้วคะ่ะเราลงแล้วถึงพอดีขอบคุณทุกคนนะคะยาดาก็จะถือโอกาสจบไลฟ์ก่อนขอบคุณทุกคนนะคะย,ย,ยายดาขออนุญาตปลดประแจนะคะจะได้ไปคอมเมนต์คลิปช็อตกันได้นะคะ,ะเ,เหลือ,อเหลือใครอีกที่ยังไม่ปลด พี่ดาวน้องดาวดาวสตริโอพี่ยาดากำลังจะลงพอดีขอบคุณน้องดาวนะคะมาส่งกำลังใจใพี่ยาดาพี่ยาดาพามาเที่ยวค่ะพี่ยาดาพามาเที่ยวที่สวีเดนนะคะเดี๋ยวขอปดปจัจแจแป๊บหนึ่งบายบายค่ะทุกคนขอบคุณไอซ์ดาวขอบคุณพี่บรรจงเฟมเมี่ขอบคุณน้องรัรัชยาขอบคุณคุณลีนขอบคุณคุณ,คณ เจนนะคะขอบคุณน้องเจนขอบคุณไอซ์ดาวนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่ใหญ่จำเนียนขอบคุณบ่าวดงดงสวัรค์ขอบคุณน้องดาวสตอริโอของเรานะคะขอบคุณมากมากบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายถ้าลืมหลงลืมไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็ขอโทษนะคะขอโทษขอโพยหลายๆน้องรัชญาปใส่ละไปละมังขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลย Bye bye, sir.